พี่น้องคะ เรารักพระเจ้าได้เพราะพระเจ้าทรงรักเราก่อนอาเมนไหมพี่น้อง ความรักของพระเจ้าเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่และไม่มีสิ่งใดที่จะเปรียบเทียบความรักของพระองค์ได้ บางครั้งเราอาจจะลืมความรักของพระองค์เราหันไปมองบางสิ่งบางอย่างมากกว่ามองความรักของพระองค์ และในช่วงเวลานี้เราเข้ามานมัสการพระเจ้า เรากำลังมองเห็น ความรักของพระองค์ พระเจ้าบอกว่า พระเจ้าไม่ได้ต้องการให้เรา ทำอะไรให้พระองค์นอกจากนมัสการพระองค์พี่น้อง พระเจ้าไม่ได้ต้องการให้เราสำแดงความรักแบบใดเลยนอกจากการนมัสการพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจและสุดวิญญาณของพี่น้อง พี่น้องพระเจ้าไม่ได้ต้องการอะไรเลยนอกจากพี่น้องชูมือขึ้นสรรเสริญพระเจ้า พระเจ้า ทรงบอกผ่านพระคำของพระองค์ ให้เรานมัสการพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของเราและยกมือขึ้นสรรเสริญพระเจ้า ความรักของน้องความรักของพระเจ้าช่างน่ารักพี่น้อง พระเจ้าทรงรักเราทุกคนถึงแม้ว่าเราจะเป็นลูกที่ไม่น่ารักก็ตาม พระกรุณา ทรงนำข้าสู่นิพพาน ความชอบธรรม นำข้าใกล้พระองค์ พระเมตตา ทรงเปลี่ยนข้าเหมือนพระองค์ใช่ไหมพระเจ้า พระองค์ทรง รักข้ามากมาย ในทุกๆวัน ข้าสรรเสริญด้วยเสียงเพลง เทใจข้านมัสการพระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์ พี่น้องคะ บางอย่างบางครั้งเราอาจจะไม่เห็นว่าใครอยู่เคียงข้างเราแต่สิ่งที่สำคัญอย่างพี่น้องจำไว้เสมอว่าพระเจ้าทรงยืนอยู่เคียงข้างเราเสมอพี่น้อง ไม่มีใครสนใจเราไม่เป็นไรแต่พระเจ้าสนใจเราพี่น้อง ไม่มีใครฟังเราไม่เป็นไรแต่พระเจ้าทรงฟังเราพี่น้องไม่มีใครรักเราไม่เป็นไรแต่พระเจ้าทรงรักเราพี่น้อง พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าทรงแสนดีไหมพี่น้อง พี่น้องร้องบทเพลงนี้ด้วยหัวใจที่อยากจะบอกรักพระองค์ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง ให้เราเปล่งเสียงร้องเพลงนมัสการพระองค์ด้วยกัน พระกรุณา ทรงนำข้าสเนียปาใช่แล้วพระเจ้า ความชอบธรรม นำข้าไกลพระองค์ พระเมตตา ทรงเปลี่ยนข้าเหมือนพระองค์ พระองค์ทรง รักข้ามากมาย ในทุกๆวัน ในทุกๆวัน ข้าสรรเสริญในเสียงเพลงเทใจ ข้านมัสการพระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์
พี่น้องที่รัก เราเป็นลูกของพระเจ้า และบางครั้งที่เราเข้ามาทุกครั้งนมัสการพระองค์เนี่ย เราไม่ได้เข้ามาเพื่อจะต้องการอะไร แต่เราเข้ามาเพราะพระเจ้าทรงรักเรา เราเข้ามาเพราะพระองค์ทรงเมตตาเรา เราเข้ามายืนอยู่ตรงนี้เพราะพระเจ้าทรงให้อภัยกับเรา ทรงรักเรา และการที่เราอยู่ในได้ทุกวันนี้เราไม่ได้ทำดีด้วยตัวของเราเองเราไม่สามารถทำได้ แต่เราสามารถเป็นคนดีได้โดยพระคุณของพระเจ้าที่ปกคลุมชีวิตของเรา เราเป็นคนดีได้เพราะพระเจ้าทรงให้โอกาสแก่เราเราเป็นคนดีได้เพราะพระองค์ทรงสร้างเราขึ้นใหม่แต่ละวันแต่ละวันโดยฤทธิ์เดชที่มาจากพระเจ้า พระคุณของพระองค์นั้นเป็นพระคุณที่ไม่สิ้นสุด พระคุณของพระองค์นั้นเป็นพระคุณที่อยู่กับเราตลอดกาลและพระองค์ทรงสร้างเราทุกวัน จะอยากให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันเอเมนไหมน้อง อธิษฐานเปล่งเสียงขอบคุณพระเจ้าจะอยากให้เสียงคำอธิษฐานของเรานั้นเป็นคำอธิษฐานที่เสียงดังทั่วห้องประชุมแห่งนี้เอเมนไหมน้องจะจะนับหนึ่งถึงสามหนึ่ง สองสามบอกกับพระเจ้าด้วยกันฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเหนือชีวิตของเราพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่พระองค์ทรงรักเราทั้งหลายและให้โอกาสเราและเรายืนอยู่ตรงนี้เพราะพระเจ้าทรงทรงเทพระคุณอันมากล้นเหนือชีวิตของเราโอ้ฮาเลลูยาพระเจ้าโอ้ฮาเลลูยาพระเจ้า พระเจ้าทรงทรงเมตตาชีวิตของเราพระองค์ทรงนำพาและพระองค์ทรงอวยพรเราพระองค์ทรงช่วยเหลือเราในในแต่ละอย่างบางครั้งเราเจอกับปัญหาบางครั้งเราเจอกับสิ่งที่เลวร้ายบางครั้งเราเจออุปสรรคมากมายที่เกิดขึ้นไม่ว่าเรื่องของเศรษฐกิจการงานไม่ว่าเรื่องของสุขภาพไม่ว่าเรื่องของครอบครัวเรื่องของลูกหลานแต่พระเจ้าทรงรักเราพระองค์ทรงไม่หยุดยั้งในการที่จะรักเราไม่หยุดยั้งในการที่จะเทพระคุณของพระองค์มาเหนือชีวิตของเราโอ้ฮาเลลูยาพระเจ้าฮาเลลูยาพวกเราทั้งหลายจึงขอน้อมรับด้วยด้วยพระคุณที่มาจากพระเจ้าสรรเสริญพระองค์โอ้ฮาเลลูยาพระเจ้าในนามพระเยซูเจ้า ทรงดำรงอยู่ตลอดกาลเพราะพระคุณ เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุดความงดงามไม่มีลบเลือนพระเมตตาทรงดำรงอยู่ตลอดกาลเพราะพระคุณฮาเลลูยาเพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุดความงดงามไม่มีลบเลือนพระเมตตาทรงดำรงอยู่ตลอดกาลพระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดีพระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์ พระองค์ดี โอฮาเลลูยาพระเจ้า พระองค์ทรงเมตตาเราขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรแด่พี่น้องของข้าพระองค์ทุกคนให้เต็มล้นด้วยการนมัสการพระเจ้า เต็มล้นด้วยหัวใจที่เบิกบานที่มาจากพระองค์ สรรเสริญพระเจ้า มอบทุกอย่างไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องเราปรบมือขอบคุณพระเยซูด้วยกันนะครับเชิญทุกท่านที่จะนั่งลงนะครับ